คือมันหลับยังไงก่อน หรือมันอยู่นี่ก่อนเผื่อมันไปร้องที่อื่นโวยโวกเวกโวยวาย มันน่าจะเงียบแล้วนะ ไม่ คือพูดเก่งเกินเอาไปทำงานไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย ปกติแต่ก่อนต้องเดินค่ะ คือมันเป็นอะไร น้องไม่นอนแก แล้ว ตายละ ต้องเงียบเขาจะหยุดแล้วเราจะพาน้องไปไหนได้ยังไงอะถ้าน้องพูดไม่หยุดอะ มันเหมือนฉันเลยแก เอามันตั้งเฉยๆไหม แม่เธอว่ามันเหมือนฉันปะ เขาคุยกับใครอ่ะ หรอ น่ารักอ่ะสานฝันตอนเด็กเวอร์ มี stop ไหมคะ ไม่ได้อยากรู้ว่าร้องเพลงยังไง น่ารักมาก อันนี้หนูสั่งมา กดเปิด ปุ๊บ ร้องเพลงหลับคือกดข้างบน กินข้าวปิดคล้องไปทำยังไงให้มันหลับมันไม่เห็นบอกเลยหลับอะหลับอะ มีวิธีการปิดไหมคะ กดค้างนี้สามเหรอ ไม่ใช่ดิ หนึ่ง สอง สาม อันนี้น่าจะปิดแล้วปะ หลับแล้ว มันหลับแล้ว อ่า จบ มันหลับ มันหลับ จบ มันไปด้วยได้ละ อันนี้อย่าเพิ่งไปแล้วกันน้องวันนี้ แม่เปลี่ยนใจละ ทุกคนมันหลับแล้วจริงๆ หนูมีเฟอร์บี้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งสีนี้เลย เดี๋ยวค่อยมาแกะเล่นกัน เดี๋ยวเย็นนี้วันนี้เราไม่ได้ไลฟ์นานน่าจะไลฟ์เล่นกันได้ พี่จุ๋มมันหลับแล้ว อี นี่มีตัวใหญ่ให้ดูเดี๋ยวให้ดู จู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  นี่ ไปจริง พูดที่โรงพยาบาลคือฮา นี่ตอนแรกว่าวันว่างช่วงว่างๆจะเอาอันนี้มาต่อ ตื่นในรถคือเขินคนขับรถเลยนะ แต่ก็ต่อได้นะ ต่อเลยไหมล่ะ พรุ่งนี้ก็ว่าง โนโน อุ้ยตกใจ พี่พีท
นาทีเขาถึงแล้วนะ
อะไรนะ
อีกไม่ถึงสิบนาทีเขาจะถึงแล้ว
อือฮะ
โอเคครับ เดี๋ยว
ค่ะ
รับเขารับหน้าบ้านนะ
ค่ะ พี่โจม
อะไรคะ
เขาจะมาแล้ว
อีกสิบนาที
ใช่
ได้อยู่
ชิ้นที่หนึ่ง กลับมาไลฟ์ต่อ ต่อไปนะคะชั้นที่สองนั้นได้แก่ แล้วมันติดกันยังไงวะ คืนนี้มันจะยังไม่ติดกับใครถูกปะ คือไว้อย่างนี้ก่อน คือกลับมาฉันงงแน่นอน พี่จุ๋มอีกไม่ถึงสิบนาทีเขาถึงแล้วนะพี่จุ๋มต้องเตรียมตัวต้องเตรียมตัวเดินออกไปหรือเปล่า งั้นพี่จุ๋มเป็นคนลากหนูออกไปจากบ้านแล้วกัน
บอกเอา
อะไร
ทำเอามือ
มันจะช้ำหมดเปล่า อันนี้กับอันนี้ อันนี้ลงอันนี้เหรอ อย่างนี้
บอกขายที่บอกเลย
หนูว่าหนูตอบผิดปะ
เดี๋ยวพี่มาส่งของเราก็ฝากฝาก ให้ให้ฝากพี่ไว้แล้วเกียวเนาะ บอกก็แบกเกียวมา
หุยยากอ่ะ คุณน้าบอกไม่ละเอียดเลยงงอ่ะ หรือเขาบอกละเอียดเราไม่ฉลาดเองวะเดี๋ยวก่อนเอาใหม่ ฉันว่ามันไม่ใช่ คือสามอัน ฉันเอง ธนาคารไปไม่ไหวแล้วหมดแรงแรงหมด จบ พี่จุ๋มแล้วมีถุงซิปล็อกไหม
ชอบเหรอคะ
เออตัวต่อมันจะหายไหมเนี่ย
ก็เสือเสือ
จบรวมแล้วรวมแม่งหมด
แยกไว้เป็นส่วนก็ได้
เขาบอกว่าไปขึ้นรถก่อน
เขามาแล้วเหรอ
เขาสิบนาทีถึง คือเขาต้องถึงแล้วปะ
ไปไป นิดเดียวเองเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
ชื่ออันนี้เหรอ สาม เราไปรวนนี้ อันนี้ถูกแล้ว แล้วทำไมอันนี้มันเว้นสองอันน่ะ อ๋อฉันถ้าใส่อันนี้ผิด ออกเดินทางไปก่อนเขาบอกว่าเงยหน้ามาพี่จอม ไปแล้ว พีทโทรตามแล้วเนี่ย
ไปไป
พี่พีท
รถรอหน้าบ้านแล้ว
พี่จุ๋มไม่ยอมเดินออกจากบ้าน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขา มัวแต่แงะเอาพวงองุ่นไปให้แม่พี่พีทอยู่นั่นแหละ
แม่อยู่โรงพยาบาล
อืม
อ๋อจะไปเยี่ยมหมอได้เอาไปสิ
อืมโอเค
โทษพี่แล้ว
ค่ะ
บอกแล้วไม่เชื่อบอกว่าให้ลุกลุกลุกก็ไม่ยอมลุก
แล้วมันไม่ถึงที่บล็อกนะเนี่ย
อะไรพี่จุ๋ม บอกให้จุ๋มลุกลุกจุ๋มก็ไม่ลุก
เนี่ยเอาโกยใส่เนี่ย
เอาอะไรโกย
นี่ไงอันนี้ใส่เนี่ย
ไม่เดี๋ยวมันหายอย่าทำมัน
มันจะหายอะไรล่ะ
อยู่เฉยๆอย่าไม่ยุ่งของหนูทิ้งไว้อย่างนี้ล่ะ
เอา แล้วเมื่อกี้พี่หาซิปล็อกมาใส่อ่ะ
ไม่เอาแล้วคือบอกเอาซิปล็อกไม่ได้เอาถุง
อืมอร่อย
ไม่กิน
ไป ไปไป
ยังยัง บอกว่าไม่เอาแล้วยังยัง ยังไม่ไหวจะค้นของอีกยังยังยัง
ใส่นี่ ใส่ของกินไป
โทษใครดีคะ แก้มบุ๋มเหรอคะ
ของใส่
คือทิ้งอะไรอยู่ยังไม่ได้ทิ้งอะไรเลยเป็นไรอ่ะ คือต้องหาเรื่องกันให้ได้เลยต้องมือต้องจับผิดกันให้ได้เลยมันเป็นอะไรเสื้ออยู่ในมือแล้วทุกอย่างพร้อมคือรอพี่จุ๋มคนเดียวตอนเนี้ย พี่จุ๋ม ทุกคนรอพี่จุ๋มอยู่
เสร็จแล้ว
คุณหญิงเมื่อไหร่จะลงมา
บอกว่าอะไรวะ กลุ่มวางของ
เธอมีแมสหรือเปล่า
ฮะ
มีแมสบอ
ไม่เอาเอ้ย ไม่มี ไปเอาในรถผมไหม
อันนี้มันอันล็อกจ้ะแม่นาง
มันไม่ล็อก มันไม่บอกเออมันไม่ล็อกเราเนี่ย
เสียงพี่พีทน่ากลัวไม่เขาอยู่โรงพยาบาลเขาก็ทำขึมไปงั้นแหละ พี่จุ๋มพี่พีทน่ากลัวไหม
คุณพี่เหรอ
อืม
ไม่นะ
ดูดูดูช้ามากคนเดียวเลยดู พลุงพลัง
พี่เขาบอกไปนั่งกับเขาก็ได้ค่ะ
ฉันตะโกนแหกปากเรียกเธออยู่
ทำไมนะ
อ๋อเดี๋ยวไปขอ เอ๊ะวันนี้พี่พีไม่ได้ขับรถออกจากบ้านเหรอ
ครับ
ขับคันไหน
เออ
ไม่ได้ขับใช่ไหมเพราะพี่พีทเหมือนเขารถเขามารับปะหรือยังไง ถามก่อน พี่จุ๋มขวดน้ำเขาเสียงดังอะ ไม่กิน วันนี้พี่พีไม่ได้ขับรถออกมาหรอ เสื้อคลุมมาแล้วค่ะ คุยให้รู้เรื่องก่อน พี่บอกทำงานไม่เป็นสุขเลยชะนีสาว เสื้อมาแล้วนี่ไง พี่พีทพี่พีทขับรถออกมาเปล่าวันเนี้ย อ๋อก็คือคันนี้ก็คือจะมาส่งพี่พีทที่บ้านใช่ไหม งั้นหนูก็จะเอาองุ่นกับเสื้อไว้นี่เนาะ โอเคพี่จุ๋มพีทพี่จุ๋มช้าหนูหนูวิ่งขึ้นวิ่งลงเอาของเนี่ย พี่จุ๋มเอาสเตเอาเอาไอ้นี่มาป้าไปอินมาปะ
เอามาค่ะทิ้งอยู่ในกระเป๋าเนี่ย
อยู่ในรถแล้วพี่พีเชื่อไม่เชื่อนะรอดูใน
นี่ไง
ติ๊กต็อก ได้เลย จริง
คุณบุ๋ม ก็พี่เห็นคุณยังต่อเดโก้อยู่เลย
จุ๋มจุ๋มผิดจุ๋มก็ต้องยอมรับผิดค่ะ ว่าจุ๋มช้าบุ๋มบอกว่าอีกสิบนาทีรถมาจุ๋มต้องเตรียมตัวค่ะ
องุ่น เปลือกไม่มี
จริงจุ๋มช้าเห็นไหม
องุ่นไร้เปลือก
คือจุ๋มก็ต้องเตรียมตัวบุ๋มลุกแล้วเห็นปะพอพี่พีทบอกปุ๊บบุ๋มลุกเลยวิ่งรัน คือบุ๋มอะไอเรื่องไฟลนตูดบุ๋มถนัดอยู่แล้วแต่จุ๋มจุ๋มเพิ่งเป็นเด็กฝึกหัดเรื่องนี้จุ๋มมันไม่ถูกต้องค่ะจุ๋มต้องฝึกอีกเยอะถ้าจุ๋มจะทำแบบบุ๋มอะ